เปิดเกมมาผีน่าจะใกล้บุกนะครับ โหเสียงรบกวนเยอะมากเลย เราต้องรีบกลับนะเนี่ย ผีจะบุกอยู่แล้ว แล้วบ้านกูอยู่ทางไหนวะ มาหาแร่น่าจะพอได้แล้วแหละนะดูก่อน บ้านอยู่ไหน มุ่งตรงลงล่างทีนี้ มุ่งตรงลงล่างครับ แล้วเรามาไง เจ็บไหมเนี่ยถ้าลงเนี้ย ยอมเจ็บไว้ ใส่รองเท้านักกีฬาไม่เป็นไร มุ่งตรงลงล่าง ก็เจอหมีว่ะ ใช่ไหมว่ามาถูกทางไหมเนี่ย ถูกครับ มีเสียงไล่หลังมาหมีเปล่าวะหมีหรือผี ไม่ลงล่างดีกว่า ไม่เจ็บหรอก มันโดดมันใส่รองเท้าชนิดพิเศษครับโดดสูงได้ เฮ้ย เสียงว่ะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน เป็นตึกนะเนี่ย เดี๋ยวเรียกอะไรอะบักจิกบักจิก เลข5เลข6เลข5นี่ว่ะ ขุดทันนะ ก้อนใหญ่ครับ นี่คือทิ้งสิ่งที่เราออกมาหา โอเร่โอเร่ gunpowder ได้หลายอย่างนี่หว่าได้ ore gunpowder ด้วยครับเดี๋ยว ไปถูกทางไหมเนี่ย มุ่งตรงลงล่างขวามือไปทางนี้ เฮ้ย มีผีว่ะมีตีนมีตีน ไม่เอา ขึ้นขวา ขึ้นขวาไปโรด ไม่ปะท้าครับเสียเวลา ต้องรีบกลับบ้านให้ทันเวลา นี่มั้งตึกสูงนี่มั้ง ใช่ครับตึกสูงนี่แหละถ้าใช่ เห็นนะ ใช่เลย ขอคลิกเซฟก่อน ไม้ก็ต้องเอานะ เดี๋ยววะ นะครับใช่อะแสงสว่าง gunpowder เดี๋ยวไปตัดเอาข้างล่างได้ครับ น่าจะใกล้บุกเราแล้วแหละ นี่คืออะไร หินก็เก็บครับเดี๋ยวต้องไปซ่อมของ นี่คืออะไรวะ ไขมันอ่ะ ไม่ใช่แผ่น research แผ่นรี พอได้มั้งถ้าจะตัดเอาไม้แถบนี้สักหน่อยนึง เลข5เลข6เสียงผีว่ะ ข้างหลังครับ ตามหลังเรามาติดมาล่อมาทางนี้ ยิงช่วยหน่อยไว้ มียิงช่วยครับ เราไม่อยู่ให้มันกัดนะ ตายไหมวะ ไม่ตายวะ ตายไหมวะไม่ตายอ่ะ ตายครับโดนยิงหัวแตก มันต้องรีบเคลียร์งานนะเนี่ยตรงเนี้ย ไม้พอได้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน เราสามารถทำแสงสว่างตรงนี้ได้ปะ ไม่มีน้ำมันกูจำได้ว่าเราไม่มีน้ำมันครับ เราจำได้ว่าเราไม่มีน้ำมันน้ำมันเราหมด น้ำมันหมดน้ำมันขาดแคลนนะครับ ฟูนหรือเปล่าวะ ผีก็จะมาแล้วเร็วๆ กับดักไม่ลั่นใส่เรานะ ไม่ลั่นครับ นี่ปืน เอาไปเปล่าปืน ผมว่ามันต้องใส่กับดักอะไรสักอย่างหนึ่ง กระดูก เห็นนะ วางกับดักก่อน เป็นเนมอนกับดักธรรมดา ถ้านกอ่ะ นกขาดเชือก ไม่พอครับ หาทางขึ้นบ้านก่อน หาทางขึ้นบ้านก่อนมืดมากเลย เฮ้ย ตรงนี้พังเลยเหรอ พังแล้วเรา เอาของขึ้นเราต้องเอาของขึ้นไปนี่หว่ามันพังนี่หว่า แต่ถ้าทำได้ทำได้ปะตรงเนี้ย ตรงมุมนี้เลย กับดักใช่ปะ สเปเชียล หัวจักรอะ แบบหัวจักรอยู่ไหนวะ คัตเตอร์ ขาดเชือกกับแร่อินกอตครับไป กับเครื่องกล เครื่องอยู่นี่ ได้มั้ง เชือกกับแร่อินกอต อุ้ยหล่น กูหลด ไปให้ตรงดีวะ เครื่องกับแรงกอด เอาแรงกอดไปก่อน เราขุดแร่มาได้เยอะๆอิงกอดอิงกอด เอาแค่พอใช้ก่อนครับ ไปติดตั้ง ทั้งมืดๆนี่แหละ ผีก็จะมาแล้วเร็วๆมึง ต้องโดดทางโน้น ถึงจะไม่เจ็บตัวครับ เป็นรองเท้ากีฬา เฮ้ยมันมีเชือกด้วยไม่ใช่เหรอ มันขาดเชือกนั้นเนี่ย เราขาดเชือกเปล่า ตรงนี้นะ ถ้าเราทำ ตรงนี้มันจะขึ้นมา ทำเลย ลี่ มันขาดอะไรกันแน่ เชือก ตั้งหลายเส้นเอาแถวนี้ได้ปะ มีเชือกเปล่าแถวนี้ บวกหนึ่ง เชือกที่พังๆแถวนี้มีไหม เดี๋ยวผีจะมาแล้วแล้วว่าไม่เป็นนั่ง น่าจะได้แล้วครับ น่าจะได้แล้วมั้ง อื่นก็ นี่ไงอันหนึ่งเชือกใช่ป่ะ <laughs> ไอ้ห่า ไม่มีใครทำร้ายตัวเอง นะครับเราเชือกก่อน เชือกไม่มีอ่ะ เชือกแรงกอดปะ ร้องอากเลย เนี่ย เต็มครับฟูฟูฟูแล้วแล้วแล้วตีนจะมาแล้ว เชือกอ่ะ ตรงนี้ครับ ลี่อันนี้ดิ ทำอย่างนี้ได้อย่างเดียว สรุปแล้วเชือกมันพอไหมไม่พออยู่ดี จะเอาที่ไหนล่ะเชือกเนี่ย มันจะมาแล้วอ่ะ ไปทำเอาเชือกมา เพิ่งได้4เส้นมันต้องการ5หรือ6เส้นอ่ะจำไม่ได้ เร็วๆครับเชือกเร็ว ครับเชือกครับเชือก ใส่ลง อ้าวมันขาดผ้า ทำผ้ามาดิ ทำเชือก ขาดอะไรขาด กระดูกลง35เส้นพอมั้งไป แล้วตีนจะมาเยอะแล้ว รีบไปครับ ยังไงก็ต้องได้เครื่องจักรสักตัวหนึ่ง ก่อนที่ผีจะบุกนะอู้เจ็บครับ ลงพลาดเจ็บ แล้วตีนจะมาเร็วตีนจะมาเร็วมารอบนี้หนักนะเพราะมันเริ่มหลายเว็บแล้วอ่ะ นี้ ลิลลี่ แบบกงจักรได้อย่างเดียวกงจักรพระนารายณ์ นี่ครับ อัปเกรดได้ปะ อัปเกรดขาดพริก 2-3 ตัว นี่ไง ทิมเมดอะ ขาดพริก 2-3 ตัวไปเอามาวะ ทันไหมเนี่ย มันไม่อยู่นี่ครับ พริกเราไม่อยู่นี่ แล้วอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ผีมาแล้วอ่ะ ไม่ทันแล้วครับดูแล้ว เฮ้ยผมเอาไว้แถวนี้นะ ไม่อยู่อ่ะ ถ้าอยู่เห็นแล้ว ไม่อยู่ครับ 11ตัวไหวปะ ไป มันมาพอดีผมว่า เดี๋ยวผมคลิกเซฟก่อนโดดลงไปผมจะโดดลงไปลุยกับมันสักตั้งหนึ่ง มั้ง เดี๋ยวขึ้นทางนู้นเร็ว มันมาแล้วนะ ตีนมาแล้วนะเยอะด้วย ขาดเลยบา ไป เท่าไหร่ก็เอารีบขึ้นไป ไปมันเปล่าวะ ตีนมาละ ถ้ามันไม่ปิดประตูนะ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน มันขึ้นมาเฮ้ยมาไงวะมันตามเรามาเหรอ ดวลกันเนี่ยกูกับมึงใครจะเจ๋งกว่ากัน ทำลายข้าวของ เขาทำลายข้าวของครับ มันตามเรามาใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยแต่มันขึ้นทางไหนวะ ลองดูก่อนครับ ทำลายข้าวของ ผมดูก่อน เก็บมากัน ไม่ใช่เก็บกระสุนมามึงจะรีโหลดได้ไงไม่มีกระสุน โหลดไม่มีกระสุนครับ อะไรวะ เทค ต้องคอยเติมกระสุน คลิกก่อนครับ คลิก save ก่อน ต้องคอยเติมกระสุนนะครับ เพราะตัวอื่นเรายังไม่มีตัวช่วย หรือจะทำเพิ่มอีก ไม่มีตัวช่วย เครื่องจักรเรามีไหม ในตัวเราอะ เครื่องจักรไม่มีมีระเบิด ระเบิดเลข4ผมลืมว่าผมมีระเบิดครับ ยังไม่ต้องทำลายบันไดก็ได้ ตรงนี้เราน่าจะตั้งเครื่องสักตัวนะ พูดถึงอะ เราได้น้ำมันมาป่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนครับเผื่อผมได้น้ำมันมา ปรุงน้ำมันก่อน เผื่อนี่จะช่วยได้ ไม่ใช่ปรุงน้ำมันเดี๋ยวจะมาเทคทำไมอะ เทคทั้งนั้นเลย ปรุงน้ำมันไม่ได้ ครับเอฟครับน้ำมัน ไหวเปล่าไม่มีน้ำมันครับ ถ้าไม่มีน้ำมันก็ต้องคอยสนับสนุนให้มันยิง รีแพร์กัน พังข้าวของ เรามีระเบิดไม่เป็นไร มีขึ้นมาบ้างไหมวะ ต้องคอยสนับสนุนเรื่องการป้อนกระสุน ทำอะไรไม่ได้หรอกครับป้อนกระสุนอย่างเดียว หรือจะทำเครื่องอีกเครื่องหนึ่งขึ้นมา ทำเครื่องจักร เข้าเครื่องจักรขาดเกียร์เดียว เกียร์เดียวทำมา ทำเครื่องจักรขึ้นมาครับ จะทำที่ไต่ขึ้นไป เดี๋ยวผม หา ที่สนับสนุนก่อน มันเยอะ เรายังทำอะไรไม่สะดวกนะครับตอนนี้ สนับสนุนการยิงก่อน ต้องทำอีกอันหนึ่ง ขึ้นยังไงวะ มันอยู่ฝั่งนี้นี่วะ สนับสนุนการยิง ทำบันไดขึ้นก่อน แต่ ขาดอะไรวะ มันขาดอะไรทำบันได น่าจะขาดเชือก ขาดไม้ขาด เราไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นหมดเลยล่ะ ขาดไม้อะครับ เฮ้ย ใช่อ่ะ เราไปทำอย่างอื่นหมดเลยล่ะ ไม้กับเชือก พวกนี้ยังเครื่องจักรทั้ง 2-3 ตัว ตั้งบนนี้ไหม เผื่อมันบุกขึ้นมาตั้งบนนี้ก่อนครับชั่วคราว มันมีบางตัวที่บุกขึ้นมา ตั้งเลย ช่างหัวมัน เครื่องจักรเครื่องยิงใช่ไหมแรง ก็จะขาด ไวกับหนัง ขาดไวกับหนัง เร็ว ขาดไวกับหนัง ขาดไวกับหนังเร็ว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 มึง อะไรไปทำอ่ะ ไว้กับหนัง อยู่ข้างล่างมั้ง เครื่องจักรอยู่กับเรา2ตัวครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน งานมาพอดีเลย ตัดก่อน แป๊บนึง